เก่ง
เอออันนี้ดู safe หน่อย
อันนี้พอดีตัวหน่อย
เออ ให้ดู safe หน่อย
ดูแบบว่าหลังเหลิง
เออเออโอเค
โอเค
โอเค โอเค
วันนี้เป็นเลยอนเหรอพาเบน เลยอนนะ ห่อเป็นหมีเลยครับ มาเล่นที่เดิมอีกแล้ว โดยมีพี่เลี้ยง พี่เลี้ยงนี่ก็ใช้แรงงานมากเลยนะ50แล้วนะ
ทำไมเอาพี่เลี้ยงแก่ขนาดนี้
<laughs> พ่อกับแม่ไม่ไหวแล้วอ่ะ โอ้ยน้ำแข็งดูพื้น
ดูเขาตกปลากัน
ไปดูเขาตกปลากันนะ ใช่อ่ะเขามีก็
เจาะให้ไง
น่าจะหนาอยู่เลย เด็กๆมาเล่นสกีเล่นกันเก่งจริง วันนี้แดดเยอะกว่าเมื่อวาน ดูนะอุปกรณ์ของเรามีที่ลากพร้อม ประหยัดแรงไม่ต้องถือ มาอีกแล้วครับทะเลสาบ ตอนนี้ประมาณ 11 โมง แดดกำลังไล่ๆมาเลย แข็งไง โอ้ยเล่นกันหน้าแดง อ๋อเขาเจาะเฉยๆดูว่าหนาหรือเปล่าเขาไม่ได้ตก อ๋อเขาเป็นที่เขามีที่เจาะด้วยเนาะ
เออ
เทปดูว่าหนาหรือเปล่า
ดูว่าตรงไหนได้ไม่ได้อย่างเงี้ยเหรอ
นั่นน่ะโตค่ะคนนั้นน่ะโต
อะไรตก
นั่นน่ะมีไม้ตกอยู่
มีไม้ตก เขาดึงเชือกนะใช้เชือกเป็นกระตุกกระตุก
ดูหน้าดูหน้าดูหน้า ฟัน ฟันเจาะมาเลย
อะไรนะฟัน
ฟันเจาะมาเลย
โผล่เลยลูกฟันออกปากฟันออกปาก <laughs> หนาว
ดูเขายิ้มดูเขายิ้ม
เขาเรียกว่าอะไร
ดูหน้าดูหน้า
หนาวจนฟันออกปาก <laughs> เก่ง ทำไมทำหน้าหยีงั้นน่ะ โอ้โห ชอบแค่เนี้ย
อันนี้ก็เป็นความโศกนะคะ รู้สึกวันนี้ป้ามาเยอะป้าเหงื่อแตก ป้ามาเยอะเกินวันเนี้ย
นะ <laughs> อ๋อชุดนี้ยาวด้วยเนี่ย
เอออย่าปัดทิ้ง <laughs> ฝากวางไว้ก่อน
ภาวินไหลเปล่าเนี่ยมุกไหลเปล่า ไม่ไหลแล้วโอเคอยู่ได้ ภาวินดูป๊าป๊า
โอเค เอาเอกวันนี้ไม่
วันนี้เขาเมื่อคืนเขา มีปัญหาร่างกายอีกแล้ว
โอ้โห
ทุกวันนะเขาต้องมีเรื่องทุกวัน
ทีนี้ฮอร์โมนเปลี่ยน
ทำไมทำไม ฮะทำไม มันชอบตกลงมา เดี๋ยวมามาช่วยเดี๋ยวมามาช่วยไม่ต้องดึงไม่ต้องดึงลงมา
นี่ไปถ่ายรูปเนี่ยครอบครัว ถ่ายรูปครอบครัวตรงแสงแดด
อ่ะวิ่ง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  หนาวอ่ะเดี๋ยวมาม่าเปลี่ยนหมวกให้
เอาวิ่ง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  วิ่งอ่ะ
เอาวิ่ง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  spring
เอาวิ่ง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 
spring spring โอ้โห บ่นอะไรพาวิน
คืออะไร
อะไรลูก
อย่าง
ฮะสปริง พอหยุดแล้วเอาวิ่งวิ่งวิ่ง
อ๋อเขากรี๊ดเมื่อกี้เขาคือเขากรี๊ด
โอ้วิ่ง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 
โอ้วิ่ง
สปริงสปริง
ไหนเอาวิ่ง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  แย่แล้วป้าตาย พ่อก็ปวดหลังแม่ก็ท้องแก่ ต้องลำบากมือพี่เลี้ยง
บางทีถ้ามีไอซ์สเก็ตจะสนุกมากเลยนะพาเอ้ลื่นพามันลื่นถลายไป
อ๋อแบบนี้นะจืดจืด
ไงลูก
วิ่ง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  โอ้ทะเลสาบใหญ่ ใหญ่พอประมาณ เฮ้ยเขาเตรียมแบบผ้าเพิ่มมานั่งกลางแดดกันเลย
ตายตรงนั้นปลอดภัยเปล่า
อะไร
ดูไม่ค่อยหนาตรงนั้นอ่ะ ไม่มีใครไปเลยดูดิ ไม่มีรอยตีนเลยอ่ะ
หนามันก็หนาเท่ากันแหละวะ
น้องหนาเท่ากันหมดเลย อ่ะถ่ายรูปสิถ่ายรูปถ่ายรูป
โอเค bye bye ครับคลิปนี้สวัสดีครับ